สวัสดี วันนี้เรามาใส่ขันดอก
กันที่วัดเจดีย์หลวง
ที่ วัดเจดีย์หลวง เดี๋ยวเราไปสถานที่ใส่ขันดอกกัน
คนแล้วเตรียมบุญที่หาเลยคนละสามร้อยบาทพระสมปรารถนาและคนมั่งมีความมั่นคงกันต่อไปนะครับ
ตอนนี้เราเข้ามาข้างในวัดกันแล้ว ตรงนู้นคือเสาอินทขิลนะครับอยู่ใต้ต้นไม้ใหญ่ ตรงนี้จะเป็นพระ
และเงินทุกบาททุกสตางค์นะพระเดชพระคุณหลวงพ่อ
ฝนแสนหา
จะได้เงิน นำเงินทุกก้อนทุกสตางค์นั้น
แล้วก็ตรงนี้ใครไม่มีดอกก็สามารถมาบูชาดอกตรงนี้ได้นะ
มาบูรณะปฏิสังขรณ์พระวิหารของวัดอินทร์เราเป็นที่แรกที่กาเป็นที่รักที่ใจต่อไปนะครับ
ไปเมจิไปใส่
หรือว่าจะพี่น้องศรัทธาท่านใดต้องการจะให้เราลองเป็นเจ้าภาพ
ดอกกัน นี่เรามากับดอก สาธุ
ว่าท้องฟ้า ก็อาจจะดูเหมือนจะมีฝนตก
ไป ตรงนี้นะครับคือวิหารเสาอินทขิลนี่
พายุ แต่เราทั้งหลายไม่ต้องไปใส่ใจเรื่องของท้องฟ้า
ตรงนี้ผู้หญิง
ห้าม
ห้ามเข้า
ในเมื่อฝนยังไม่ตกเราก็ใส่ขันดอก
เดี๋ยวเขาเข้าไปเป็นตัวแทน
แต่ถ้าฝนตกเรา
อ่า เอาดอกไป
อันนี้ต้องเอาไหม
ไม่เป็นไร
งานนี้เป็นงานขอฝน เป็นงานขอฝนฟ้าตกต้องตามฤดูกาล
เดี๋ยวเราเข้าไปข้างในกัน
ว่าถึงในงานพี่น้องคนบางไป
รูปของ ถ้าฝนไม่ตกแสดงว่างานนี้ได้ไม่มีฝนฝนตกต้องตามฤดูกาลตรงช่วงนี้ช่วงหน้าฝน
วางดอกกันนะครับ
ยิ่งเป็นงานนี้เช่นนี้แล้วฝนตกยิ่งดี
ตรงนี้จะเป็นจุดใส่ขันดอกนะครับ ภายในบริเวณนี้จะมี
ครับเรียนเชิญครับทุกท่านกันให้คุณพี่มาร่วมทำบุญหนึ่งร้อยบาทนะครับขออนุโมทนา
ขันดอกเยอะแยะเลย จะมีประมาณร้อยแปดขัน
ครอบครัวของคุณพี่คุณป้าคุณน้าคุณตาคุณยายจะมีแต่ความสุขความเจริญ
ไปใช้การ
ครับเชิญทุกท่านครับต้องการจะร่วมทำบุญในการถวายพระทหารเพล
ไปไปใส่กัน
วันออกบอกเทวบุตรเทวดาพระธรณีเจ้าที่เจ้ากรรมนายเวร
จะไปห้ามไปแปลงมันจะเป็นแมงตามที่เฮาเอิญเพราะว่าบาใจของเฮาเป็นของเปิ้นตามที่เฮาเอิญออกมา
นี่ก่อนแฟนนี่ก่อน ไปเลย
โอ้เปิ้นมีกู้แล้วก็วันนี้ไปลู่เปิ้นมาเนอะ
ใส่
เจ้า
เออเนี่ยจะมีศีลข้อสาม
ตรงนี้ด้วย
ไหม
พิษสินะข้อสามกาไม่ห้ามเล่นจู้เขามาอู้ตึงจะขึ้นถึงหาน้องสี่พันปัจจัยมุสา
ฮะ บะฮดก็ได้ฮดก็ได้ พุกหน่อยๆ <laughs>
ธรรมดาถึงไม่
ไปเดี๋ยวไปใส่ตอนนี้ต่อ
แล้วข้อสี่จะมีความหมาย
อ่ะ แม่จีไล่เลย
จะได้ขอก็ไข่เก้าจี
เดี๋ยวไล่ใส่ขันดอกตรงหน้านี่
และน้อง
กะตะกี้คอแสบแกไม่ห้ามเล่นอยู่บางมือไปลูกกับพอเปิ้ลนะเมีย
สาธุ
เอานะของเปิ้ลกับมาเป็นนะของเฮา นัดใหญ่เมามาก่อนตึงกับมาใด ข้อที่สี่อันนี้ก็คือมุกแต่อาจารย์เล่าหายแก่คือสี่พันนะน้องไอ้เปิดมาห้ามพูดเพศอันนี้ตึงกับ
เอาใส่สลับกันก็ได้
จุไทยยังโอน อี
ห้ามพูด
เออเปิ้นใส่เปิ้นใส่ดอกตัวใส่อันนี้
ก็ข้อที่สี่
ขอ
ห้ามพูดเพศ
เจ้า
สาธุอ่า
คนได้อยู่เย็นเป็น
มา
ต่อไปถ้าเป็นนิสิตนักศึกษา
ใจห้ามจุห้ามหลอก
ขึ้นมาเป็นคนในคนแต่พอพ่อกับแม่
ใจห้าม
ได้เกรดสี่เกี่ยวกับมหาต่อไป
ไปใส่ไปใส่รอบรอบ
ขอได้สอง
ตอนนี้ฝนตกแล้ว เดี๋ยวหาที่หลบฝนก่อน
วันนี้มันมีเด้อไอเด้อในเป็นวัดวาอาราม
ก็ข้อที่ห้าสุรา
เหงื่อออก
ไหล ห้ามใจนายเขาไปกินนักแน่
เดี๋ยวไปหายักษ์ไปใส่ยักษ์
เว้ยแม่
อันนี้คือ พญายักษ์ราช
คนเอานับถือศาสนาพุทธบ่ฮือมันเมียยำหยุดต่อไป
ฝนมาแล้ว
มือยา
ว้าย
ยกมือกราบ
จุดเทียนกันตรงนี้
ยังนะคะคนโอ้กันกันโอ้ เดี๋ยวก็เจอเปิดข้ออันโป่งกันเด้อผลหาดแก้วนะเจ้า
ครับผมอันเนี้ยคือที่จะ
ถึงฝนจะมาเราก็ไม่ยอมแพ้
แห่นั่นน่ะน้องเอ๋ย
มาเราไปใส่กันต่อ
ครับผมที่ท่านเจ้าอาวาสของเราเนี่ยได้สั่งสอนลูกศิษย์ลูกแห่ท่านเจ้าคุณกิติวิมลของเรานี่นะ
อันนี้
ครับผม
พระเจ้ากาวิละ
แห่มาสั่งสอนพี่น้องบ้านเราเนี่ยนะครับผมศรัทธา
อ่าไปต่อ
ได้มีศีลได้มีเกิดแห่ซี่เปิ้ลเหยียดใจขึ้นชั้นฟ้าอีเตอร์
เจ้า
เราโหเหมือนกัน
เป็นว่าสาธาสาธุชนของเราวันนี้
ใส่
ครับ
มีศีลอยู่ในหัวใจเนาะไอ้เนาะ
แน่นอนครับผม
โอ้ นับถือ
ที่โลภอะไร
นะเจ้าจะไปให้ได้ขาดคนใดนะเจ้า
อ่าไป
มาอยู่ห้องโดยจ้างซอให้บอกแม่เลี้ยง
ต่อ
เจ้าเรียนเชิญมา
อันนี้
ตรงนี้เด้อนะเจ้า
ผมตอนนี้อยู่ห้องกันก่อนนะครับสำหรับจ้างซอเฮากับซอต่อไปเนาะ
ตอนนี้ฝนยังละ เดี๋ยวเราไปกันต่อ ลุยกันต่อ ตัวเขาเขาแกล้งเสือ เนี่ยไปดูข้างในอ่ะ เขายัดปากเสือปะ
ฝนก็ตกใน
เนี่ยขออนุญาตปากเสือเพราะเขาก็วางดีๆ อ่า
จะได้อยู่ดี
ไปกันต่อ
ช่วง
อ่าเดี๋ยวเปิดใส่อันนี้
เมืองเชียงใหม่แทบจะวิกฤต จากสร้างความชุ่มเย็น พวกเราเป็นชาว พวกเราก็เย็นกายเย็นใจแม้แต่ต้นไม้ใบหญ้าสัตว์เล็กสัตว์น้อย ก็ได้อาศัยน้ำจากสายฝน เพราะฉะนั้นเราอย่าไปบ่นให้ฝน ฝนมันจะตกหนักเท่าไหร่ยิ่งดี ตกแล้วมันก็หยุดรับรองว่าฝนไม่ตกเจ็ดวันเจ็ดคืนจนไม่สามารถใส่ขันดอกได้ มันต้องมีช่วงเวลาที่จะให้เราทำบุญ เพราะฉะนั้นเราออกมาแล้วถือขันดอกไม้พานดอกไม้ตะกร้าดอกไม้ เข้ามาในวัด ถ้าฝนตกเราก็หยุดพัก ฝนตกเราหยุดพักถ้าฝนหยุดเราก็ใส่ขันดอก นี่คือธรรมเนียม คือประเพณีอันสวยงาม ต้องภูมิใจในประเพณีนี้ของชาวเชียงใหม่ ว่าเป็นประเพณีเดียวที่ ผู้คนหลั่งไหลมาแต่ละคืนหลายหมื่นคน อย่างเมื่อคืนที่ผ่านมาคาดว่าจะเป็นแสน
ไป
ภายในวัดนอกวัดถนนหนทางต่างๆในวิหารก็ร่วมบุญกับเทศบาลนครเชียงใหม่
เดี๋ยวเราเข้าไปในวิหารกัน
ซึ่งเป็นตัวแทนของวัด
วิหารกำลังสร้างอยู่
คอยรับบริจาค
โอ้คนเยอะมากเลย
อยู่คนเดียว วัดก็ต้องมาทำหน้าที่ช่วยในการเข้าแขนเคียงคิว พากันเข้าวัดมาใส่ขันดอก มีคณะครูมีพี่เลี้ยงคอยลานนาเชียงใหม่ เป็นคนเป็นความสวยงามที่ไม่ต้องมีคำบรรยาย เพราะทุกท่านทุกคนมาด้วยจิตใจที่ใสสะอาดบริสุทธิ์ ยังไม่เข้าใจ
ใส่เลย
ถ้าเข้ามาแล้วต้องการศึกษารักษา เรามา ของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว ที่งาม เพราะถือเป็นประเพณีที่เป็นอัตลักษณ์บ่งบอกถึงความสวยความงามความสามัคคีความพร้อมเพรียงของการอยู่ร่วมกัน เพราะฉะนั้นวันนี้ท่านทั้งหลายที่วัดเจดีย์หลวงคง
เดี๋ยวเราไปที่
แน่นไปด้วยศรัทธาประชาชนมหาศาล
เจดีย์กันต่อปะ
ว่าศรัทธาแรงกล้า
ไปสถานีต่อไปกันต่อ
ศรัทธาแรงกล้าในบุญ ตั้งปณิธานว่าจะมาให้ครบ
นี่เป็นเจดีย์จำลองของแต่ละ
เจ็ดวันก็มี เพราะฉะนั้นท่านทั้งหลายมาแล้วตอนนี้ก็ประชาสัมพันธ์ให้ทุกท่านได้ทราบ
แต่ละปีจะมี เจดีย์จำลองของแต่ละที่นะครับ
ถึงงานประเพณีใส่ขันดอกบูชาเสาอินทขิล
อืม นี่เป็นโซนปิดทองพระ จะปางอะไรก็ปิดทองได้ที่นี่
ครับขณะนี้ก็มีผู้ใจบุญนะครับคุณรัตนาพรนะครับอ่อนคำนะครับมาร่วมทำบุญในการ
อันนี้จะเป็นถวายโลงศพ
เป็นเจ้าภาพในการถวายพระทหารเพลและกองปูชาสมิ
อันนี้ถวายหลังคาพระวิหาร
ห้าร้อยบาทนะครับ นางสาวปาริไทยนะครับ
เรามาถึงกันแล้ว
การทรสนะครับมาร่วมทำบุญใหญ่ แห่งสามร้อยบาทนะครับนางสาวสาวพรนะครับของครอบครัวนะครับนางสาวมนุษย์นะครับร่วมทำบุญ
ป่าใส่ข้างๆ
แห่งหนึ่งร้อยบาทรวมกับผู้ปกครองไปสองร้อยบาทขออนุโมทนาครอบครัวพี่ครอบครัวอ้ายจะมีแต่ความสุขความเจริญนี้มาก้าขึ้นคิดสิ่งใดพัฒนาสิ่งใดก็ขอส่งความมุ่งมั่นปรารถนาทุกประการเลยเลยเลย
ใส่ข้างๆต่อ
หนูเก็บไว้ใส่ตรงกลางข้างหลังด้วย
และเฮงๆกันต่อไปนะครับอยู่ดีมีสุขนี้มาก้าขึ้นนะครับ
อ่าไหนไปใส่ตรงข้างหลังกันเดี๋ยวใส่ตรงจำลองนี้
ถ้าวันนี้คุณพี่มาร่วมทำบุญหนึ่งพันบาทนะครับขออนุโมทนา
อันนี้จำลองจะเป็นอย่างนี้แต่ก่อนอะ
แม่อธิษฐานนะครับต่อหน้า
แต่ก่อนมียอดเหรอ
เนี่ย
พระพุทธรูปนะครับอยู่เย็นเป็นสุข
สวยไหม
มียอดด้วย
ที่มาก้าขึ้นก้าหน้ากันมา
ใช่แต่ก่อนจะเป็นอย่างนี้
ขอให้ร่ำรวยสุขภาพแข็งแรง
โอ้นั่นไง
น่าจะมีช้าง
น้ำส้มปล่อยเราได้ใช้
อายุร้อยสองพรรษากันต่อไปนะครับขอ
มีช้างแบบเต็มหมดเลย
ตอนนี้ช้างหาย
ขอบคุณไว้โอกาสตัวนะครับวันนี้
ตอนนี้ช้างมันเหลือละ
คุณพี่นะครับมาร่วมทำบุญใน ไทยวัดนะครับ กับหน้านะครับมาร่วมทำบุญหนึ่งพันบาทร่วมบุญนะครับขออนุโมทนา
เลยออกไปเลยเนี่ยมีคนมา ร่วมสร้างช้างหนึ่งเชือก ถวายให้คุณปู่ทำบุญ
ส่งตัวแทนหมู่บ้านไป <laughs>
โอเคครับ
เอ
โอ้โหเยอะเลย อ่าปล่อยมือด้วยนะครับเดี๋ยวท่านซาบลงมาครับ
เสร็จแล้ว
สาวเร็วมาก
ไปไปต่อไปไหว้พระนอนกัน ต่อไปเป็นพระนอน
อ่านี่ไปห้อยไหม
ฝนจะมาห้าแล้วตัว
สวยเห็นไหม
งาน
สวยไหม
วันนี้ได้ปุนไปเต็ม
ได้บุญจากพระเจ้าฝนแสนห่า ฝนตกลงมาชุ่มชื่นหัวใจ
ๆ <laughs> แล้วเจอกันใหม่ อี พี ต่อไปเราจะไปที่ไหน ติดตามชมกันได้นะครับ บ๊ายบาย